เชอริล อะไรฉันตื่นอยู่นะ โอเค นี่ไง เยี่ยมขอบใจ พอคิดดูอีกทีมันก็ง่ายดีนะ ชาดา ถามจริง เข้าใจละมาลองอีกที ลบไม่ออกอีกอ๋อปากกาแบบถาวร งั้นขีดค่าเอาละกัน แล้วก็ถูออก ไม่มีใครรู้แล้ว ได้เวลาสำหรับคำตอบที่ถูกต้อง เป็นไงล่ะ เราเป็นเพื่อนกันได้ไงเนี่ย มันยังไม่ถูกเหรอ ไม่เอาน่าเข้าไปสิ สงสัยเก็บของในล็อกเกอร์เยอะเกินไปเอ้ยปิดสิ เกือบแล้ว เอ้ยไหนที่สุดฮู้ ฉันคิดว่ามันจะไม่โอ๊ย ง่วงจังเลย ล็อกเกอร์ของเชอริลเปิดอยู่แปลกแฮะเชอริลเธอเป็นไรไหมเชอริลตื่นสิ หนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยค่ะแม่ ฉันควรช่วยเธอยังไงดี ถุงนี้น่าจะเอามาใช้ได้นะ แล้วก็แม่เหล็กน่าจะได้นะฉันจะแปะถุงนี่ติดกับล็อกเกอร์แล้วก็ติดแม่เหล็กให้อยู่กับที่และทำแบบเดียวกันที่อีกฝั่งน่าจะได้ละแล้วก็เอาของของเชอริลใส่ในถุงนี่จะช่วยจัดระเบียบล็อกเกอร์ของเชอริล ว้าวเธอมีของเยอะแยะเลยดูไม่เหมือนเดิมแล้ว ฉันว่าตอนนี้น่าจะช่วยเชอริลได้แล้วยูฮูเธอคือนางฟ้าเหรอโอ้ลูน่านั่นเองฉันจัดระเบียบของให้ล่ะ ฉันเห็นของทั้งหมดสักที ว้าวเป็นระเบียบมากเลยฉันชอบมากขอบใจนะเธอเจ๋งที่สุดด้วยความยินดีปล่อยก่อนได้ไหมกอดแน่นไปแล้ว ไม่มีปัญหาเพื่อนรัก ฉันไปหยิบหนังสือของวิชาต่อไปดีกว่า อุ๊ปส์ทำเป็นไม่เห็นนะ ลูน่ารู้คำตอบ ดีใจจังที่รู้คำตอบดีจริงๆที่ลูน่ารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ โดยตัวช่วยนิดหน่อย ต้องรีบดู เอาจริงดิเธอโกงเหรอร้ายชะมัด เชอริล หยุดนะ แต่ใจร้ายชะมัด ก็ได้งั้นฉันจะกินขนมแทนแล้วกัน ฉันต้องกินซะหน่อย ช็อกโกแลต ขนมเหรอ โอ้น่ากินจังอยากกินบ้าง ฉันหิวเหลือเกินน่ะน่าอร่อยมากเลย ให้เชอริลขอชิ้นหนึ่งได้ไหม แหมแหมแหม ไม่ พอกันที คิดว่ากลัวเหรอ จะเอาเหรอ มีแค่อย่างเดียวเท่านั้น มีใครเปิดหน้าต่างหรือเปล่าเนี่ย ขนม1ชิ้น อีก ช่างเหอะ เอาไปสิ เอาคำตอบมา อีก ก็ได้พอใจยัง ยินดีที่ได้ทำธุรกิจกับเธอ ขอบใจเพื่อนรัก ขอบใจ ไม่ชอบเรียนเลยอ่ะนี่มันสะดวกดีจริงๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ครูผิดหวังจริงๆเอามานี่เลย หอ ไปห้องกักบริเวณทั้งสองคนเลย ไม่อยากเชื่อเลยพวกอ่อนหัด นี่ต่างหากวิธีแอบเอาอาหารเข้าห้องเรียน อร่อย ชอบงานนี้จริงๆ ตื่นเต้นกับวิชาศิลปะจัง โอเคนักเรียนวันนี้ครูอยากให้ทุกคนวาดรูปแมวดูหน้าตาน่าเอ็นดูของมันสิ เริ่มได้ โอ้ยยากจัง นี่ก็หาง แย่ชะมัด เสร็จฉันรีบไปหน่อยก็เลยทำได้ไม่ค่อยดีอะ อะไรนะไม่อยากเชื่อเลย วันนี้แย่ชะมัดเอามานี่ เอ๋ยแต่ก็คุ้ม ได้ไอเดียละ น่าจะได้ผล ถ้าฉันพันหนังยางรอบปากกาและทำเหมือนเดิมที่อีกฝั่งฉันก็ลอกลายบนสมุดได้ ได้ผล ถ้าฉันวาดไปตามเส้นมันก็จะออกมาเหมือนเป๊ะ ว้าวดูดีมาก perfect เลย น่าประทับใจจริงๆเชอริล ขอบคุณค่ะฝีมือน่ะดีเหรอ เก่งเหมือนเดิมเลยนะลูน่า A บวกทำดีต่อไปนะ ขอบคุณค่ะ โอ้ไม่นะมันยังปริ้นอยู่ หยุด อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันเกลียดวิชาศิลปะ ยากจังไม่เข้าใจเลยอะ ไม่นั่นก็ไม่ใช่ฉันต้องรีบนี่ทำให้ง่ายขึ้นเยอะเลย เรียนแบบนี้ไม่ได้นะเชอริล ขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ ได้เร็วๆล่ะ ฉันไม่ผ่านวิชานี้แน่เลย ดื่มน้ำสักแก้วแล้วกัน ต้องพักจากวิชาเรียนบ้าง ต้องคิดแผนให้ได้ เดี๋ยวนะ รู้แล้ว ฉันคิดไม่ออกเลย ไอเดียนี้เจ๋งจริงๆ ฉันจะเขียนเลขบนถ้วย แล้วก็ซ้อนถ้วยอีกใบทับเข้ามา ฉันจะวาดเครื่องหมายบวกและการลบบนถ้วยนี้ แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับถ้วยใบอื่นๆ ฉันแค่ต้องเลื่อนถ้วยเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง yes ได้แล้ว ฉันคิดเองไม่ได้แน่ๆเลย ตอนนี้มันก็ง่ายขึ้นแล้ว ฉันคงต้องใช้นิ้วเท้าแล้วล่ะ ฉันน่าจะช่วยลูน่าหน่อยนะ เฮ้ย ไม่ต้องใช้นิ้วเท้าหรอก ใช้นี่สิ ว้าว ขอบใจ เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ โอ้ย พยายามแล้วนะ งงกับเธอจัง เธอน่ารักมากเลย เฮ้ย ลูน่า เธอดูดีจัง น่าอึดอัดชะมัด น่ารำคาญจริง พอกันที พวกเธอสองคนเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ ว้าว ใจเย็นสิ ได้ไอเดียแล้วล่ะ ฉันรู้แล้วว่าจะคุยกับเควินยังไงไม่ให้เชอริลรำคาญ ก่อนอื่นก็เอาเทปแปะสมุด น่าจะได้แล้ว แล้วก็ตัดฟองน้ำเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้ ต่อไปก็ทากาวที่ฟองน้ำ ไม่ต้องใช้เยอะ แล้วก็ติดฟองน้ำเข้ากับปากกา แล้วก็เขียนข้อความให้เควิน นี่ไง เฮ้ย ส่งให้เควินหน่อย ของนายอะเอาไป เจ๋ง รีบตอบดีกว่า มันดีกว่าตรงไหนเนี่ย ฉันจะฟ้องครู ครูคะ เอามานี่ รีบลบข้อความดีกว่า อยากให้ถึงคืนนี้จะแย่แล้ว เอามานี่ ครูคะ ดูนี่ค่ะ ว่าไงเชอริล พวกเขาส่งข้อความหากัน ดูสิคะ แต่มันมีจริงๆนะอย่าทำให้ครูเสียเวลาสิเชอริล มันมีข้อความอยู่ ฉันเห็นนี่ ไม่นะข้อสอบฉัน สอบตกแหง ไม่ เจอกันคืนนี้นะ รอไม่ไหวแล้วยอมรับเถอะ โรงเรียนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่ด้วยเคล็ดลับเหล่านี้มันจะทำให้วันของคุณง่ายขึ้นอีกหน่อย เคล็ดลับโรงเรียนที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร บอกเราในคอมเมนต์หน่อย อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกมากมาย